สวัสดีครับ พี่น้องท่านผู้ชมครับ ที่ติดตามรับชมอยู่ทางช่อง YouTube เฮงรุ่งเรือง 59 นะครับ มื้อนี้พ่อเฮงกับสิพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ผมมาตามแนวทางของ อาจารย์ดาวพระเสาร์นะครับ อาจารย์ดาวพระเสาร์นะครับสำหรับ FC ที่ ท่านที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับเด้อที่มาติดตามทางช่องของพ่อเฮงใหม่ๆนะครับอาจจะยังบ่ทันได้มีข้อมูลนะครับ หรือบางท่านอาจจะลืมข้อมูลไปแล้วนะครับ สำหรับข้อมูลในงวดที่ผ่านมานะครับ อาจารย์ดาวพระเสาร์เพิ่นมาตกกลับเด้อครับเด้อ ชุด2ตัวมาตัวกลับนะครับ เพิ่นให้25มันออก52เนาะครับเนาะ ให้25ออก52นี่เป็นชุด2ตัวนะครับ เป็นชุด2ตัวนะครับ ชุด3ตัว ก็จะมีอยู่4หาง นะครับ มีอยู่4ชุดนะครับ3ตัวมี4ชุด นี่เป็นชุด3ตัวนะครับ3ตัวก็จะมี071 059 695 998นะครับ นี่ชุด3ตัวนะครับ ที่พ่อเฮงเคย เว้าไว้นะครับในคลิปที่ผ่านมา ว่าพ่อเฮงจะตาม2ตัวนะครับพ่อเฮงจะตาม2ตัวของอาจารย์ดาวพระเสาร์ นะครับ สำหรับ ชุด2ตัวมาแล้วนะครับ2ตัวมาแล้วของอาจารย์ดาวพระเสาร์ พี่น้องอยากฮู้บ่ครับ2ตัวเพิ่นให้ งวดนี้สิบ่คือเก่านะครับบ่ได้ตัดออกจาก3ตัวนี้นะครับ สิบ่ ได้ตัดออกจากชุดนี้นะครับสิมาเดียวๆชุดนี้ คือเพิ่นให้3ตัวเลยนะครับ สำหรับ2ตัวเพิ่นบ่ได้ตัดออกจากชุดนี้ พี่น้องยังงงเลยครับเด้อนี่ชุดของ3ตัวของวันที่16ธันวาคม68นะครับ พี่น้องท่านผู้ชมยังงงนะครับจะมีชุด2ตัวอีกตั้งหากนะครับ ชุด2ตัวที่อาจารย์ ดาวพระเสาร์นะครับให้มา จะมีอยู่ หางเดียว นะครับ หางเดียวซื่อๆนี่นะครับหางเดียว คอรอเนี่ย เดี๋ยวไปเห็นเบิ่งก่อนนะครับ ที่อาจารย์เพิ่นให้มานี่ พอเห็นต้องเบิ่งตรงนี้ก่อน นี่เป็นทั้งชุดเต็มทั้งชุดอันนั้นเพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ นี่ เห็นไหมครับ ชุด 3 ตัวเพิ่นสิคัดออกมาสี่ชุดนะครับ 3 ตัวคัดออกมาแล้วนะครับ 3 ตัวคัดออกมาแล้ว 4 ชุด มี 071 058 แล้วก็ 693 แล้วก็ 998 นี่ 3 ตัวเพิ่นออกมาแล้ว สำหรับ 2 ตัวนะครับ ให้มาแล้วหางเดียวนะครับ 24 หางเดียว คันพี่น้องยังคาใจอยู่ว่าเพิ่นให้มานี่ให้บนหรือให้ล่างนะครับ ของอาจารย์เพิ่นสามารถไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง ให้เป็นแนวทางนะครับเด้อ ให้เป็นแนวทาง ให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มีตัวนี้นะครับ 24 ตัวเดียว หางเดียว พี่น้องสิมักหรือบ่มัก สิชอบหรือบ่ชอบก็อยู่กับตัวพี่น้องนะครับเด้อ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หางเดียวไปบนล่างเลยนะครับ กันไว้เลยนะครับ ไปกลับบนล่างไปเลย เพิ่นให้ไว้เป็นแนวทางเด้อ ให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับ งวดที่ผ่านมาของเพิ่นเข้านะครับ ของเพิ่นก็เข้า งวดนี้พ่อเฮงคิดว่าน่าจะเข้าอีก เพราะว่าอาจารย์เพิ่นทรงมั่นใจแฮงนะครับ พ่อเฮงเขียนนี่ให้ก่อนด้วยครับ เอา แคปเอาไว้ครับ เขียนเอาไว้ก็ได้ แคปเอาไว้ก็ได้ หางเดียวคอรอครับ 24 เนี่ย บ่เปลืองนะครับ เห็นลอตเตอรี่ก็จับไว้เลยนะครับ แนวทางเป็นแนวทางซื้อลอตเตอรี่นะครับ แต่ว่าคันสามตัวก็พี่น้องก็เอาตามนี้นะครับ มีทั้ง 3 ตัวและ 2 ตัวนะครับ ถ้า 3 ตัวเอาชุดนี้นะครับ มีอยู่สี่หาง เพิ่นให้บ่หลายนะครับ งวดนี้ สถิติเพิ่นก็ว่าบ่เข้าก็บ่แม่นนะครับ บางเทื่อนี่ก็พ่อเฮงสิอยากให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้นี่ บางเทื่อแนวทางของเพิ่นที่เพิ่นส่งมาให้นะครับ ที่เพิ่นเอามานำเสนอนะครับ มาให้พ่อเฮงเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้องท่านผู้ชมนี่ก็เพิ่นให้มากับบางเทื่อก็ไปถืกลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัวก็มีนะครับ หลายหลายงวดพร้อมนะครับ สามงวด สี่งวดแล้วพ่อเฮงถูกนำเพิ่น เลขท้ายสามตัว พ่อเฮงก็เคยถูกกับเพิ่น แล้วงวดที่ผ่านมาพ่อเฮงบ่โชคดีนะครับ 25 ของเพิ่น มันออก 52 นะครับ พ่อเฮงก็เสียดายอยู่ บ่คิดว่าเจ้าของสิพลาดนะครับ ว่ามันคักอยู่ งวดนี้ พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ นะ พ่อเฮงบ่ได้เขียนเองนะครับ เพิ่นให้มาเท่านี้ บ่ได้ตั้งเขียนเอาเองนะครับ คลิปแต่ละคลิปบ่ว่าสิเป็นตัวเลขมีที่มาหรือว่าตัวเลขที่เลขลับอหย่างที่เพิ่นให้มา คือเพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์จังซี่นะครับ แต่อาจารย์ดาวพระเสาร์เพิ่นก็ให้สัมภาษณ์อยู่ดอก แต่ว่าเวลาสิบ่ตรงกันนะครับ นี่เพิ่นให้มานะครับ สองตัวมี 24 บ่มีหม่องเขียนไปอีกครับ มีหางเดียว คันพี่น้องชื่นชอบ ก็จั่งค่อยลงทุนนะครับเด้อ คันบ่มั่นใจเฮาก็เบิ่งสถิติไว้ก่อนนะครับ เบิ่งไว้ก่อน เก็บไว้เป็นสถิติ พี่น้องท่านผู้ชมลองพิจารณาลองเบิ่งนะครับ กับแนวทางของเพิ่น เบิ่งว่างวดนี้เพิ่นจะมาบ่ จะเข้าบ่ เก็บสถิติของเพิ่นเอาไว้ ก็ขอให้พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีนะครับเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงนำกันสู่ผู้สู่คน เดี๋ยวจะมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ